สวัสดีครับวันนี้ก็กลับพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งผูกดาวตามเดือน วันนี้ผูกดาวตามเดือนก็มองเห็นความสำคัญของราศีตุลหรือลัคนาราศีตุล ถ้าเป็นราศีก็สิบเจ็ดตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกา หยิบราศีตุลมาวิเคราะห์ ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลา เหตุผลที่หยิบ หรือว่าหยิบยกเอาราศีตุลขึ้นมาวิเคราะห์เพราะว่าหนึ่งนะครับเป็นต้นธาตุลม สองในวันที่สิบเจ็ดตุลานี้พระราหูซึ่งตีคู่มากับพฤหัสบดีที่อยู่ราศีเมษเล็งลัก โฉลกโบราณท่านบอกว่าเสาเพ่งเล็งลักและอสุรา จัดเป็นพินทุบาทคือจุดเสื่อมของของชีวิต ถ้าเป็นชาวราศีตุลก็คงจะเป็นเรื่องของคู่ คู่ครอง หรือว่าที่คู่ครองหรือคนจะใช้ชีวิตร่วม แต่ว่าหกเดือนหลังราศีตุลนี้ก็จะ มีความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย เหตุผลที่โปร่งโล่งสบายเพราะว่ามีสุภเคราะห์ดาวดวงใหญ่หนึ่งปีพฤหัสบดีเป็นราชาโชคอยู่ในราศีตุลบาปเคราะห์ซึ่งเป็นเงาหรือสิ่งที่ไม่ชัดเจน เป็นโมหะจริต นะครับก็จะยกออกไปอยู่วัด คำว่าวัดในที่นี้ก็หมายถึง พฤหัสบดีในราศีมีนฉะนั้น ตัวแทนของผู้ทรงศีลผู้มีศีลตัวแทนของวัดตัวแทนของศาสนาก็จะเป็นเรื่องของ พฤหัสบดีเมื่อเงามืดออกจากราศี เมษไปอยู่ราศีมีน ก็ถือว่าชาวราศีตุลโปร่งโล่งสบายนี่คือเหตุผล ประการต่อมาก็คือราศีตุลเนี่ยเขาเรียกเป็นราศีของมนุษย์ภาษาโหรก็ใช้คำว่านรเกณฑ์ นรเกณฑ์เนี่ยก็จะมี สิ่งที่สำคัญก็คือว่าด้วยเรื่องราศีของมนุษย์โฉลกโบราณท่านก็จะผูกเอาไว้นระโสโลวุโทคีโวสุโกเล่า สัชชะตนุพันธุเขาอปัตตนิและลาภาสรุปว่า ราศีตุลในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาได้โฉลกโบราณ แล้วก็ในเรื่องสุภเคราะห์กุมลักษ์ก็คือพระพุทธ เพราะว่าวุโท อยู่หนึ่งก็คือราศีตุล พระพุธอยู่เรือนสุข ประการต่อมาก็คือพฤหัสบดีนี้อยู่ในเรือนที่เจ็ด วุโธชีโวชีโวอยู่ในเรือนที่เจ็ดฉะนั้น หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สิบเอ็ดเนี่ยถ้าดาวเสาร์ดาวพุธดาว สุภเคราะห์พฤหัสบดีและดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมตามหลักของโฉลกโบราณก็จัดเป็นนรเกณฑ์นรเกณฑ์ก็คือราศีของมนุษย์ เอ่อนรเกณฑ์คืออะไรนรเกณฑ์ก็คือสิ่งที่เป็น องค์ประกอบที่ชาวราศีตุลได้รับการคุ้มครอง อ่าเรามาดูพระพุธพระพุธมาจากลาภวินาศ แต่ว่าผลประโยชน์ที่ได้มา ผลประโยชน์ที่ได้มาหรือผลประโยชน์ที่จะจะได้มา เมื่อมีปัญหาอุปสรรคหรือคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงพระพุธมาจากวินาศ อาชาวราศีตุลก็มีวิธีการในการจัดการที่จะนำลาภหรือผลประโยชน์เหล่านั้นเข้ามาให้ตนเองได้ พฤหัสมาจากสาชาอลิตรงไหน คนไม่เข้าใจตรงไหนมีปัญหาตรงไหนมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตรงไหนที่มันไม่ชัดไม่เจน ตรงไหนที่ มีความรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงหรือมีปัญหาชาวราศีตุลก็ ใช้ความรู้ที่มีอยู่ ใช้พระพุธ ใช้พระอาทิตย์ใช้พระอังคารใช้พระพฤหัสบดีรวมถึงพระจันทร์มหาจักรในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มันมีจังหวะหนึ่งที่พระจันทร์จะเข้ามาในเรือนที่เจ็ดเป็นมหาจักร มหาจักรนี่แปลว่าการต่อสู้ ในเมื่อจันทร์เป็นมหาจักรพฤหัสเป็นราชาเนี่ยก็มันเป็นช่วงที่ ชาวราศีตุลนี่จะต้องวางแผนสู้วางแผนเดินหน้า วางแผนแก้ปัญหาอันนี้ก็คือที่มาของการนำ ราศีตุลต้นธาตุลม ว่าโดยความรู้ความสามารถและมันสมอง โดยเฉพาะตัดสินใจเร็วภายใต้ข้อมูลที่ ดี ภายใต้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าพฤหัสเล็งลักภายใต้ข้อมูลที่มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลเพราะว่าอยู่ในเรือนสุขเป็นต้น เรามาเข้าอันดับแรกเลยนะครับเรามาเข้าดูเรื่องการเงิน การเงินมีสองประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือในจังหวะที่สิบห้าตุลาถึงสามสิบเอ็ดธันวา ไปดูพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่เพราะว่าขับนวางมาแล้วว่าเสาร์เป็นอุด อยู่ใน เรือนสุข คืออยู่ใน ราศีตุลเขาเรียกว่าดวงนวางจักร พระเสาร์ในตีสองประการตามหลักของราศีตุล อันดับแรกนะครับก็มาดูเรื่องเงินเงินนั้นก็เป็นเงินที่ได้จากการค้าการขายที่ดินของเก่าของมือสองอสังหาริมทรัพย์ และพระเสาร์นี่พักพักแปลว่าหยุดอยู่กับที่ฉะนั้นพระเขาพระเสาร์เนี่ยจะค้างอยู่หรือหยุดอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นมหาอุด นานมาก นะครับนานมาก ไปถึงช่วงปีใหม่ ครับอาจจะบวกลบนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยแล้วก็ไปดูเลิกของพระเสาร์นี้เป็นเทสาตรีเป็นมหาอุดอยู่ในนวางสุข ซึ่ง ราศีตุลนี่ก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์จากการค้าขาย ได้ประโยชน์จากที่ดินได้ประโยชน์จากของมือสองได้ประโยชน์จากอาหาร ได้ประโยชน์จากการทำธุรกิจและมีโอกาสเดินทางต่างบ้านต่างเมืองจริงๆแล้วเทศาตรีเนี่ยถ้าวางฤกษ์เนี่ยเขาจะในดวงฤกษ์เนี่ยเขาจะใช้เป็นฤกษ์ของตลาดนัดเป็นฤกษ์ของ ร้านตัดผมเป็นฤกษ์ของคนเข้าออก การเข้าออกเทศาตรีก็หมายความว่ามันเป็นการไหลเวียนหรือการไม่หยุดนิ่ง ถ้าเป็นคนทั่วๆไปก็จะไปต่างบ้านต่างเมืองประกอบธุรกิจทำมาค้าขายถ้าเป็นเครื่องมือหรือสื่อก็จะสื่อไปถึงคนแดนไกล มาทำธุรกิจมาทำเรื่อง การค้าการขายฉะนั้นอนุมานได้ว่าคนราศีตุล มีโอกาส หรือมีโอกาสหรือมีจังหวะที่มีเงินหมุนเวียนทั้งของมือสองและคนที่อยู่แดนไกล เรื่องที่สองที่เห็นชัดเจนก็คือ พระศุกร์ซึ่งเป็น ดาวชั้นในหรือนพเคราะห์ชั้นในของชาวราศีตุลเป็นเกษตรชั้นในมีพระเกศอยู่ ในนวังคาร อนุมานได้ว่าชาวราศีตุลมีของเก่าของโบราณของมีค่าและเป็น สิ่งที่ทุกคนอยากจะได้ เอาพูดภาษาตลาดก็คือเมื่อนำสู่ตลาดเมื่อให้คนรู้จักหรือคนมีฐานะคนที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศอะไรต่างๆนี้เมื่อท่านนำประมูลนำออกขายนำ เสนอเนี่ยท่านจะได้ประโยชน์โดยเฉพาะ คนที่รู้จักคุ้นเคยกัน โดยเฉพาะคนที่เป็นชาวต่างบ้านต่างเมือง โดยเฉพาะของที่เป็นโลหะของที่เป็นล้ำค่า เป็นวัตถุโบราณเป็นของล้ำค่าเป็นมรดกอาจจะเป็นเรื่องมีดเรื่องดาบเรื่องวัตถุโบราณหรือเรื่องของที่เป็นโลหะที่ที่ทรงคุณค่าและมีคุณค่า ครับจะเป็นของที่ ค่อนข้างจะมีราคามาก เอาความมีราคามากเนี่ยก็จะทำให้คนสนใจฉะนั้นก็สามารถแปลเป็นเงินได้ หรือมีความสามารถในการ ดึงดูดคนที่สนใจ เข้ามาให้ทำการค้าขายเราวิเคราะห์จากพระเสาร์เทสาตรีวิเคราะห์จากมหาอุด แล้วก็ วิเคราะห์จากพฤหัสบดีและก็พระพุธซึ่งเป็นองค์เกณฑ์ของของ ของ คนที่เกิดนรเกณฑ์ พุธค้าขายพฤหัสของเก่าของโบราณ นวางเสาร์ก็คือแดนไกลเทสาตรีก็คือแดนไกลใช้เวลาฉะนั้นพระเสาร์พักก็มีโอกาส เมื่อมีรายได้จากการค้าการขาย จากต่างบ้านต่างเมืองจากเงินหมุนเวียนเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็จะมีเรื่องของ รายจ่ายเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับว่าของเก่าที่ เป็นอาวุธเป็นของโบราณเป็นของที่ทรงคุณค่าสามารถจะแปลเป็นเงินได้และมีโอกาส ซื้อขาย มีเงิน มีทรัพย์ที่มีมูลค่าค่อนข้างจะเยอะ ตอนนี้เมื่อได้เงินมาสองทางการค้า จากแดนไกลข่าวจากแดนไกลธุรกิจจากแดนไกลหรือการเดินทางออกไปทำมาค้าขายมีเงินหมุนเวียนสับเปลี่ยนหรือขายของเก่าแล้ว มันก็จะมีรายจ่าย รายจ่ายที่ว่านี้มันก็จะเป็นเรื่องของสัญญา สัญญาที่ว่านี้เป็นสัญญาที่ว่าด้วยข้อตกลงในการซ่อมแซมบ้าน ที่อยู่ที่อาศัย ที่ทำมาหากินอาจจะเป็นสิ่งปลูกสร้าง มีร้านใหม่มีบ้านใหม่ ปรับปรุงซ่อมแซม สถานที่ที่เป็นสถานที่ประกอบการ สัญญาที่ว่านี้ท่านจะสัญญาสามเดือนหกเดือนอะไรก็แล้วแต่ หรือหนึ่งปีก็แล้วแต่แล้วแต่ธุรกิจฉะนั้นก็จะมีรายได้และก็มีรายจ่ายฉะนั้นเราชาวราศีตุลก็จะเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงที่อยู่อาศัยรายจ่าย เมื่อได้มาจาก การทำธุรกิจแล้วฉะนั้นการเงินอยู่ในภาวะที่ได้แล้วก็สมดุล ได้มาแล้วก็จ่ายไปการจ่ายไปก็คือการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ที่ทำ มาหากินหรือที่จะประกอบธุรกิจ อันนี้ก็คือเรื่องของการเงินสรุปแล้วก็เป็นเรื่อง ดี คือมีแต่เสมอตัวกันได้เรื่องเงินนะครับได้ก็คือได้บ้านใหม่ ได้ที่อยู่ใหม่ได้สถานที่ประกอบการใหม่ ได้เครื่องมือใหม่มีเงินหมุนเวียน แล้วก็เป็นที่รู้จัก ในแวดวงของการทำธุรกิจในระยะยาวเพราะว่าพระเสาร์พัก ตัวเงินนี้ก็สามารถจะ ดูแลสถานประกอบการดูแล บ้านช่องห้องหอและคนที่อยู่ใกล้ชิดได้ เรามาดูเรื่องของ งาน เอาเรื่องของงานเนี่ยชาวราศีตุลก็มีผู้ใหญ่ฝากความหวังเอาไว้ค่อนข้างจะลึก เพราะว่า พระศุกร์หรือดาวศุกร์นั้นนะครับเป็นเรื่องของ อะไรที่ลึกลงไปอีกฉะนั้นชาวราศีตุลเนี่ยก็จะถูกฝากความหวังเอาไว้มีความกังวลลึกๆกลัวว่าทำไม่ได้ เพราะว่าผู้ใหญ่มอบให้เพราะว่าเป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ ในดวง วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นี่เสาร์ปุตตะ เล็งพระศุกร์ลาภะ มันก็จะเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องการถูกกล่าวหาเรื่องการถูกใส่ร้ายเรื่องการพาดพิง เรื่องในอดีต ที่ท่านจะต้องหาข้อมูลหาวิธีการไปแก้ เพราะการแก้นี่มันก็เป็นเรื่องของ คนที่อยู่รอบๆข้างด้วยว่า เรื่องงานถ้าเป็นงานส่วนตัวท่านก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจก็ต้อง เป็นผู้ที่ที่จะหาความรู้ล่ะ เพราะการหาความรู้หรือการอบรมหรือการค้นคว้าต่างๆนี่เพื่อนำความรู้นำข้อมูลนำสิ่งที่เป็นประโยชน์มาแก้ต่างมารักษาภาพขององค์กร เอ่อผมเชื่อว่าไม่มีทุกคนทำธุรกิจหมดบางคนก็ทำอะไรครับ ทำงานที่อยู่กับหน่วยงานหรือองค์กรใหญ่ๆสำคัญสำคัญ ภาระนี่มันมันมันค่อนข้างจะ หนักเหมือนกันเพราะว่า พระเสาร์มหาอุดอยู่ในนวังศุกร์นี่ก็คือมันเป็นเรื่องที่ เรื่องเก่าในอดีตมาถึงตัวท่านแล้วก็เรื่องอนาคตเพราะว่าเสาพัก ท่านต้องเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อโต้ตอบเพื่อทำความเข้าใจหรือเพื่อชี้แจง เพราะว่าพระหัสเล็งรักเนี่ยมองว่าท่านทำได้เขาก็เลยมอบหมายให้อันนี้คืองานหลักๆของชาวราศีตุล ประเด็นเรื่องความรักความรักไม่ดีเพราะว่า บาปประเคราะห์อยู่ในเรือนปุตตะอยู่ในเรือนราหู แล้วก็หลังวันที่สิบเจ็ด ตุลาพระราหู ก็จะยกเข้ามาอยู่เรือนอริ ฉะนั้นดาวสองดวงสามดวงก็จะเป็นดาวดวงใหญ่ อย่างพระเสาร์เนี่ยเป็นพันธุปุตตะ รักเก่ามีปัญหา สองตัวปุตตะไปอยู่เรือนอริ คือความรักหรือสิ่งที่เคยคบค้าสมาคมเคย อะไรครับ ดูใจ กันหรือเห็นอกเห็นใจกันมันจะค่อยๆเปลี่ยนไป ฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องความรักก็มองว่าประการแรก ดาวศุกร์เรือนลาภะเล็งเสา ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาประการที่สองดาวพุธะเอื้อมถึงศูนย์มรณะ ประการที่สามก็คือเสาเนี่ยในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด นี่จะเอื้อมไปถึงพระจันทร์เป็นมหาจักร แต่มันก็จะมีดีอยู่ ครับมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เสาเป็นมหาอุดมันจะดีในแง่ดีของชาว ราศีตุลเรื่องของความรักก็คือ มันจะมีใหม่ไปมาเก่ามาเก่าไปใหม่มา เก่าไปใหม่มาเนี่ยต้องดูให้ชัด เพราะว่าเสาอยู่ในเรือนสุขมักจะมีคนที่ ไม่เปิดตัว หรือไม่เปิดเผยตัวหรือเคยรู้จักกันมานานก็จะเปลี่ยนจาก ความรู้จักคุ้นเคยกันมานานเป็นเรื่องของความรัก ฉะนั้นความรักก็จะมีสองแบบคือรักเก่ามีปัญหา ครับ ไม่ชัดเจนรักใหม่ก็จะมี ให้เข้ามาพิจารณาให้เข้ามาเลือกท่านก็ทิ้งช่วงระยะเวลาสักนิดหนึ่ง จากนี้ไปหารอยต่อของ มกราคมกุมภามีนาเมษาก่อนที่พฤหัสจะยกเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องพิจารณาอยู่ เพราะว่ายังไงยังไงแต่พฤหัสเล็งรักก็ถือว่า มันเป็นเรื่องของการสร้างครอบครัวในอนาคตพฤหัสเล็งรัก ถ้าจะถามว่าพฤหัสเล็งรักมันดีมาแต่ต้นไหมมันก็ดีแต่ว่ามันมีพระราหูอยู่เปิดว่าพระราหูยกออกจากราศีเมษเข้าราศีมีนมีพระราหูอามีพฤหัสเด็ดๆหรือมีพฤหัสตรงๆ อยู่ในเรือนปัตตนิฉะนั้นความรักนี่ก็มีโอกาสที่จะแจ่มใสในช่วงที่ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภาไปถึงสงกรานต์นะครับ คือพูดให้มันง่ายเข้าก็คือ เก่าไป ใหม่มา หรือถ้าเก่าไม่ไปก็อยู่ในระหว่างการ ดูใจ แต่ใหม่มาก็คือเสาหาเป็นมหาอุดเสาเป็นเทสาตรีข่าวจากแดนไกลหรือสถานที่ต่างๆหรือท่านเดินทางไปโน่นมานี้อาจจะเจอหรือต้องเจอเรื่องคนที่มาแสดงความประสงค์หรือแสดงความ รัก หรือว่าที่ดูใจกันไปสักระยะหนึ่ง ฉะนั้นก็ ถ้าพูดให้เป็นภาษาตลาดก็คือเสมอตัว ถ้าไม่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 อิงกับอดีตมากจนเกินไปมีทั้งเก่าและใหม่เก่าจะไป หรือถ้าจริตไม่ตรงกันหรือเห็นไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรก็มีโอกาสที่จะเลือกสรุปแล้วว่าอยู่ในจังหวะที่จะต้องเลือก ตามความพอใจมาดูเรื่องปัตตนิปัตตนินี้ก็ดีอยู่แล้วละเพราะว่าพระหัสเล็งรักช่วงหกเดือนหลังเนี่ยถือว่ารักกันเป็นเพื่อน มีความเข้าอกเข้าใจกันนะ เอ่อปัญหาของคนที่มีคู่อยู่แล้วก็คือ ทำยังไงถึงจะ เตรียมเงิน หาเงิน หรือมีทรัพย์ พอที่จะปลูกสิ่งปลูกสร้างมีบ้านช่องห้องหอเป็นของตัวเอง แต่ในขณะที่อยู่ในระหว่างการรวบรวมทุนทรัพย์รวบรวมเงินรวบรวมรายได้ ปัจจุบันนี้กับสถานที่ที่เป็นเรื่องของแบงก์ของธนาคารเนี่ย จะไปซื้อใหม่ จะไปสร้างใหม่ นะครับจะไปใช้ชีวิตคู่ใหม่ ปัญหามันก็มีเพราะว่าพระศุกร์อยู่กับพระเกศอยู่ในเรือนกระดุมพระ คือพ่อกับแม่หรือผู้ใหญ่ที่ คนราศีตุลไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับท่านท่านจะให้ออกหรือไม่ แต่ผมมองว่าเงินน่ะถ้าขาดผู้ใหญ่ช่วยได้ แต่จะออกไปตั้งตัวหรือไปสร้างบ้านใหม่หรือไปใช้ชีวิตใหม่แบบโดดๆเลยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าดูพระพุธ ในนวังพุธไปอยู่นวังศุกร์เป็นมรณะ แล้วก็พระศุกร์อยู่กับพระเกศผมเป็นห่วงว่าตกลงกันไม่ได้ ซื้อได้ <laughs> ซื้อได้มีเงินซื้อโดยได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในครอบครัวแต่ ผู้ใหญ่ในครอบครัวไม่อยากจะให้ออกอยากจะให้อยู่ไปสักพักสักระยะหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภาปีหกเจ็ด พฤหัสบดีจะกลายเป็นมรณะช่วงนั้นน่ะ มันถึงจะมีโอกาส สรุปแล้วว่าช่วงนี้ไปประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยก็สามารถจะระดมเงินระดมทุน เตรียม ผ่อนบ้านซื้อ อสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถแต่ว่า รอจังหวะสัก พฤหัสยกเข้าไปในราศีพฤษภเป็นมรณะก็จะออกจากที่เดิมออกจากอ้อมกอดของบิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่ไปสร้างหลักปักฐาน อันนี้ก็จะไปชั่วโมงนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับตามหลัก ต่อมาความโชคดีนี่ก็คือ ก็ด้วยมีความโชคดีอยู่ละเพราะว่าสมบัติที่มีของที่มี อยู่ในบ้าน ก็ มีสิทธิ์ หรือมีส่วนที่คนในครอบครัวปรารถนาหรือประสงค์ที่จะขาย จำหน่ายจ่ายโอนหรือขายการขายหรือการจำหน่ายจ่ายโอนเงินส่วนนั้นก็ ต้องแบ่งให้ คนที่อยู่ข้างตัวพูดง่ายๆว่าถ้าบิดามารดาหรือคนอยู่ใกล้ท่านแปลสภาพ ทรัพย์สมบัติของมือสองเป็นบ้านเก่าเป็นที่ดินเก่าเป็นของเก่าที่มีมูลค่า คนราศีตุลก็ได้อานิสงส์หรือได้ผลประโยชน์ ผลประโยชน์ก็คือได้ส่วนแบ่งหรือได้เงินอันนี้จัดเป็นความโชคดีส่วนสุขภาพนั้นก็เป็นห่วงเรื่องของข้อเท้าปลายเท้าหน้าแข้งน่อง ปวดบวม มันจะเป็นเรื่องของการสะดุดหกล้มหรือน้ำหนักมากก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า เอ่อ พวกเรา พระพฤหัสบดีนี่เป็นอริ พฤหัสบดีมาจากสัจชะธนูอริราศีมีน ก็แสดงว่าช่วงท่านเดินทางช่วงไปโน่นมาเนี่ย จะปวดข้อปวดเข่า นะ แล้วก็ระวังแข้งระวังการสะดุดหกล้ม ข้อเท้าพลิกข้อเท้าบวม ในช่วงเดือนตุลาปลายเดือน อย่าเดินเหินขึ้นบันไดลงบันไดระวังลื่นระวังหกล้ม เพราะว่าพฤหัสเป็นอะไรครับพฤหัสเป็นอริ พฤหัสเป็นสัจชะสัจชะแปลว่าการเดินทางการติดต่ออริแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ ท่านไปกราบพระ ไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์พบญาติผู้ใหญ่เข้าไปในสถานที่ศึกษา โรงเรียนมหาวิทยาลัยไปกับลูกกับหลานเข้าห้องน้ำห้องท่าขึ้นบันไดลงบันได ขึ้นรถลงเรืออะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าหน้าแข้งน่อง ขาโคนขา พลิกบวมอันนี้เป็นต้น สิ่งที่ต้องระมัดระวังหรือก็เตือนกันก็คือเรื่องของอะไรครับ อังคารเนี่ยเป็นมูระคู่กับพระอาทิตย์เป็นเดช กระดุมพระปัตตนิ ก็เตือน คนที่มีคู่อยู่แล้ว เตือนคนมีคู่อยู่แล้วว่าอย่าใช้เงินเยอะมากเกินไปเพราะว่าการใช้เงินเยอะหรือการใช้ของแพงเงินมันจะหมดนะ ว่ามีเกณฑ์ใช้เงินเยอะเพราะว่ามฤตยูครับมฤตยูอยู่เรือนปุตตะ ก็คือรักและชอบในสิ่งใดก็จะไม่หักห้ามใจเลยซื้อ ซื้อของใหม่มันเป็นเรือนพระราหูด้วย นะครับก็คือหมายความว่าชอบ ชอบแล้วก็ไม่มีเหตุผลแหละเพราะว่าราหูเป็นอะไรครับโมหะจริตกางเกงตัวหนึ่งราคาหลายพันก็กล้าซื้อ นะครับ เครื่องมือสื่อสาร ยี่ห้อนี้ราคาหลักสามหมื่นสี่หมื่นก็ซื้อ เครื่องประดับ ที่มาจากต่างประเทศถูกใจถูกโฉลก อยากจะได้เป็นสมบัติก็ซื้อ นะเพราะว่า พระศุกร์นี่อยู่กับพระเกศของต่างชาติ ของที่มีราคาของที่มียี่ห้อ แพงๆเนี่ยคนราศีตุลก็จะตัดสินใจซื้อ การซื้อมันก็แสดงว่า คู่ครอง หรือคนที่ อยู่ข้างๆตัวบางครั้งเขาก็ไม่เห็นด้วย ลดได้ไหม คือเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่น ความต้องการ ความอยากได้เป็นเจ้าของ กับสิ่งที่มีในกระเป๋าไม่สัมพันธ์กันก็ มันจะมีปากเสียง ฉะนั้นก็ ใช้ความสามารถ เก็บเงินเก็บทองก่อน นานๆทีค่อยซื้อเพราะว่าพระเสาร์พักนานหลายเดือน นะครับพระศุกร์อยู่กับพระเกศ ในระหว่างคานนี่ก็ ซื้อ พอประมาณ ตกลงกันให้ได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้สร้างฐานะ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องเตือน ดังนั้น สิ่งที่พิจารณาก็คือหนึ่งท่านมีรายจ่าย เรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องซ่อมแซมที่อยู่อาศัย สอง การเดินทางการเดินทางช่วงจากนี้ไปหา ปีใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเดินทางไกลเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพระเสาร์เกราะเทสาเตเลิกก็คือเดินทางบ่อย เดินทางก็ได้ประโยชน์แหละแต่การได้ประโยชน์มันก็เหน็ดเหนื่อย แล้วก็มันค่อนข้างจะมีมูลค่าเสามหาอุดนี่เป็นเป็นเรื่องสำคัญสำคัญสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ๆและก็เรื่องที่เป็นประโยชน์แต่ว่าไอ้เรื่องสำคัญเรื่องที่เป็นประโยชน์มันก็สร้างความวิตกกังวลและก็เหนื่อยนะครับ พระศุกร์เป็นมหัทธโนฤกษ์ ในจังหวะ สิบสามถึงสามสิบเอ็ด เนี่ย การใช้จ่ายเงินให้ระมัดระวัง พฤหัสก็เป็นมหัทธโนฤกษ์การ ตกแต่งบ้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ เรื่องของ การเรียนการอะไรของลูกของบุตรเนี่ยก็ ต้องแบ่งหรือต้องหาจังหวะเวลา แล้วก็อะไรจะจ่ายก่อนจ่ายหลัง พฤหัสเป็นมหัทธโนฤกษ์ใช้เงินเยอะกับเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัยและเรื่องการเรียนของบุตรหลาน อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องของ ของกิจกรรมสาธารณะก็คือบุญกุศล พระศุกร์ก็เป็นมหัทธโนฤกษ์อยู่กับของเก่าบางครั้งต้องเอาเงินในคงคลังเรื่องเงินที่ฝากมาใช้ เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็ พระเสาร์เป็นเทสาตรี พระเสาร์พักดาวดวงใหญ่พัก แล้วก็พฤหัสพัก มฤตยูก็พักมฤตยูแปลว่า ความรักของชาวราศีตุลฉะนั้นถ้ามันไม่ก้าวหน้า ของเก่าของใหม่ท่านก็เลือกเอาวันนี้ปลูกดาวตามเดือนก็นำติ่งละอันพันละน้อยมาฝากกับท่าน แต่โดยภาพรวมแล้ว โดยภาพรวมแล้วคนที่เกิดราศีตุลอยู่ในเกณฑ์ดีนะโดยเฉพาะ เป็นห่วงเรื่องงานเพราะว่าผู้ใหญ่ไว้วางใจมอบหมายให้ เก็บ ข้อมูลเก็บอะไรต่างๆ เชิงลึกเพื่อที่จะ ให้ข้อมูลหรือแก้คำครหาต่างๆให้ให้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับหน่วยงานของท่านถ้าเป็นเรื่องในครอบครัวท่านก็ เก็บ รายละเอียดต่างๆเพื่อพูดคุยกับวงศาคณาญาติให้เข้าใจ เรื่องอื่นก็ไม่ไม่มีอะไร ก็อยู่ในเกณฑ์ดี ก็เป็นห่วงเรื่องของความรักอย่างเดียว รักเก่าไปใหม่มาแล้วก็เรื่องเดินทางเพราะว่า ดาวเสาร์นี้เกราะเทสาตรีเลิกเงินมาจากทางไกลมาจากแดนไกล การลงทุนก็ต้องใช้เวลา ใช้การเดินทางใช้ความสามารถความเหน็ดเหนื่อยก็ปรากฏก็คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็วางแผนเรื่องการใช้จ่าย วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน โอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับวันนี้ ผูกดาวตามเดือน ผูกดาวตามเดือนวิเคราะห์คนเกิดระหว่าง สิบเอ็ดตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกาทั้งราศีและลัคนา แล้วก็ช่วงจังหวะนี้ก็หยิบเอาเดือนตุลาช่วงปลายเดือนสิบห้าวันหลังของเดือนตุลาพอมีดาวดวงใหญ่ ยกก็คือพระราหูยกวันที่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็มีพระพฤหัสบดีและก็พระเสาร์พัก แล้วก็มฤตยูก็พัก องค์ประกอบของนพเคราะห์หรือดาวเหล่านี้ก็จะส่งผล ต่อคนที่เกิดราศีตุลตามที่กับผมเรียนมาวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ